จะมีโอกาสได้เข้าหรือเปล่าแต่ทั้งหมดก็ไม่เป็นไรนะคือมารีวิวคร่าวๆให้ดูนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมัน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ อุ้ย38 บาท กบไหลไป เอาเหรียญไหลไปจังหวะนี้ เอาไหลไปคอมโบที่4มาแล้วฮะ เอาคอมโบที่5ไหลไปดิเพื่อน เอาคอมโบที่6ฮะ ใช่ปะ โอ้โหอย่างสุดเดี๋ยวครับ ได้เท่าไหร่วะ120 บาทนะฮะ ว้าว แจ่มโป๊ะ มาฟรีสปินนะครับไม่รู้เป็นยังไงนะเกมนี้ไปดูกัน อ่ะก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมตัวตึงนักปั่นนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม อาแปะนะอาแปะของค่ายอาร์มี่เบดนะครับผม AMB นั่นแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูว่าวันนี้นะครับ เกมนี้ จะแจกหรือเปล่านะฮะกดเข้าไป เฮ้ยรู้สึกว่าค่ายนี้นะครับเขาจะอัปเดตตัวเกมใหม่ทั้งหมดนะ ให้สามารถซื้อโบนัสได้นะครับโบนัสเกมนั่นเอง นะฮะถือว่าดีอยู่นะ ใช้ได้ ก็ต้องมาลองดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราซื้อไปแล้วจะคุ้มหรือเปล่านะฮะ อ่ะวันนี้ทุน500นะครับเดี๋ยวจะลองซื้อดูนะครับเริ่มต้นกันเลย bet ที่ bet 1 บาท 50 ตังค์นะขั้นต่ำ ซื้อที่75เดี๋ยวลองซื้อดูแล้วกัน อ่ะ โอเคก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันไปไม้แรกซื้อ75 บาทก่อนเลยแล้วกัน โบนัสจะคุ้มหรือเปล่าอันนี้เราต้องไปลุ้นกันอีกทีนะฮะ รู้สึกว่าโบนัสเกมอาแปะนะครับจะเป็นแบบเปิด เอากุญแจเปิดหีบไง ว่าเราจะได้กุญแจสีอะไรนะครับผม อ่ะเราก็มาเลือกกุญแจนะครับ ดูว่าเราจะเฮงหรือเปล่าตอนนี้เราได้มาแล้ว60 ตังค์นะ คือช่องนี้แล้วกัน อุ้ยกุญแจทองสุดครับอุ้ยกุญแจทอง3 เม็ด3อันเลยอะ สวย15 บาทเฮ้ยมันจะคุ้มเหรอวะ ถ้าเกิดได้กุญแจทอง3อันใช่ไหม15 30 45 บาทเองก็45 บาทเองมันจะคุ้มอะไรอ่ะ เออว่ะ มันจะคุ้มเหรอ อ๋อ มันจะเปิดได้กุญแจมาอีกแต่มันก็ไม่คุ้มอยู่ดีแหละผมว่านะ เออ ไม่คุ้มหรอกผมว่า ปั่นเอาข้างนอกเพื่อให้มันได้คอมโบดีกว่านะ เนี่ยเห็นปะ อ๋อ มันได้ทั้งกุญแจได้ทั้งรางวัลเหรียญนะครับ รางวัลเงินนั่นเองนะ เฮ้ย ได้ตั้ง30 บาท เอ้า งง what the fuck งง มา แน่ ได้กุญแจทอง แต่เปิดได้กุญแจเขียว ไป เอ้า กุญแจทองอีกแล้ว ดีนะไม่ได้อันนี้ ไป กุญแจทองอีกแล้ว โอ้โห15 บาทไม่คุ้มนะ ขาดไป5 บาท บ้าเอ้ย ขาด ไป10 บาทดิ โอ้ ขาดทุนไป10 บาทนะครับผม เฮ้ย มา ลองที่เบ็ด6 บาทซื้อเท่าไหร่300เดี๋ยวเบ็ด4 บาทซื้อ200อ่ะ ซื้อ200แล้วกัน ไหลไปก่อนเพื่อน อ้าว สวย ไหลไปก่อน โบนัสเกมครับ มาเรามาหากุญแจกันอีกนะฮะ งั้นเราก็ต้องหากุญแจสีเขียวดิ ใช่ป่ะ อันนี้ได้สีทอง โอ้โห สีเขียวล้อมรอบฮะ เฮ้ย เอาวะ45 บาท อ๋อ รางวัลมันไม่ได้ตายตัวนะครับ มันจะสุ่มให้เราเหมือนกัน ก็เสียวๆไปอีกแบบฮะ โอ้โห เกลือครับผม แม่งเอ้ย แน่กุญแจเขียว ได้อะไร ได้กุญแจเขียวอีก กุญแจทอง เปิดมา กุญแจเขียวอีกแล้ว ย้ำไปอีกตรงกลาง โอ้โห เกลือ ชิบหายแล้ว ซื้อไป200ตอนนี้ได้70โอ้โห เกลืออีกแล้วไอ้เวน เกินไปบางที รอบนี้ก็เจ๊งนะฮะ เจ๊ง2 รอบเลย โอ้โห มาลองดูอีกสักรอบแล้วกัน ถ้าซื้อฟรีสปินมันก็เร็วหน่อยไง คือเราเข้ามาลุ้นโบนัสเลยนะครับ แต่ผมว่าถ้าเข้ามาลุ้นแบบนี้ผมว่ามันเกลือแน่นอนนะครับ มันง่ายเกินไปไง45 บาท โอ้โห เกลือ เอ้ย อันนี้ได้อะไรอ่ะ ได้กุญแจมาด้วยนะ เฮ้ย ได้90 บาทท่านผู้ชม ได้150แล้ว เฮ้ย กุญแจทองว่ะ เฮ้ย โอ้โห จบแล้วแบบนี้ เฮงซวยจริงเลยกู207 บาทดูขาดทุนอีกแล้ว มา เอาให้หมดเลยแล้วกันนั้นเพื่อนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะปั่นให้หมดดีวะปั่นให้หมดเลยแล้วกัน เราจะปั่นที่เบ็ด10 บาท 50 ตังค์โอเคไปลุยกัน มาดูซิว่าเราปั่นธรรมดามันจะเข้ายากขึ้นไหมนะฮะ จะมีโอกาสได้เข้าหรือเปล่าแต่ทั้งหมดก็ไม่เป็นไรนะคือมารีวิวคร่าวๆให้ดูนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมัน ปึ๊บ ปึ๊บ นะ อุ้ย38 บาท กบไหลไป เอาเหรียญไหลไปจังหวะนี้ เอาไหลไป combo ที่4มาแล้วฮะ เอา combo ที่5ไหลไปดิเพื่อน เอา combo ที่6ฮะ ใช่ปะ โอ้โหอย่างสุดเดี๋ยวครับ ได้เท่าไหร่วะ120 บาทนะฮะ ว้าว แจ่มโป๊ะ มา free spin นะครับไม่รู้เป็นยังไงนะเกมนี้ไปดูกัน ก็ re spin เหมือน โรมาพัทนะครับผม แต่ผมไม่รู้ว่าเฮ้ยโอ้โหวายโคตรเยอะเกือบเต็มจอท่านผู้ชม โอ้โห เพิ่งรู้ว่าฟรีเกมเกมนี้มันดีอย่างนี้นี่เอง โอ้โหไม่รู้งี้ไม่ซื้อโบนัสหรอก แล้วดูดิวายโคตรเยอะท่านผู้ชม โคตรสุดอ่ะ เฮ้ยเกือบเต็มจอเลยนะ มาดิเพื่อน รอบนี้ไม่สุดว่ะ สองอ่างเปายังไงฮะ เหลืออีก3รอบนะครับ โอ้โหขอไว้แบบเมื่อกี้สักรอบดิเพื่อน โอ้ รอบสุดท้าย โอ้โหจบแล้ว โอ้โห ฟรีเกมนะครับก็จบไปที่นะฮะ เท่าไหร่วะ366 บาทนะครับผม ก็ยังดีกว่าหมดตูดนะ อ่ะโอเคนะครับวันนี้เราก็รีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเกมอาแปะนะครับค่าย Army Bet นะครับหรือค่าย AMB นั่นเองนะครับผม อ่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นเกมไหนนะก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับ หรือว่าใครอยากให้ผมเล่นเกมไหนสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับผมโอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ